ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันพุธนะครับ ก็เป็นวันทำงานอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมารีวิวนะครับ สำนักงานนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ มี2ตึกครับ มี2อาคาร ซึ่งตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ อันนี้ที่เดินเดินมานะหัวหน้าฝ่ายผมเองนะครับ หัวหน้าฝ่าย หัวหน้าเบิ้มนะหัวหน้าเบิ้ม ข้างหลังก็เป็นน้องๆที่สำนักงานนะครับน้องๆที่สำนักงาน ระบบการทำงานที่นี่ก็ดีครับ เจ้านายดีครับ เจ้านายดี มีข้าราชการและลูกจ้างประมาณ200กว่าคนนะครับ หลังจากเช้ามาแล้วก็จะมาอย่างเงี้ยนะครับ หลายๆคนก็จะเดินเข้ามา ในเช้างาน เราไม่มีระบบเซ็นชื่อนะครับ เป็นระบบ สแกนลายนิ้วมือนะครับ อันนี้จะมาพามาเดินที่ภายในตัวสำนักงานนะครับ สำนักงานก็จัดดีครับก็จัดดี ดีครับลุงนุชครับ อันนี้ก็ลุงครับ สวัสดีกันยามเช้าครับ เป็นมารยาทไทยนะครับ อันนี้ก็หลังจากเดินมาเนี่ยครับ ก็จะมี ทุกคนที่มาตอนเช้าๆก็จะมาตรงนี้นะครับ จุดสแกนลายนิ้วมือนะครับ เดี๋ยวนี้แอดมินก็จะสแกนลายนิ้วมือ นะครับแอดมินก็จะสแกนลายมือ หลังจากนั้นสแกนลายนิ้วมือเสร็จก็แยกย้ายกันทำงาน วันนี้ก็สวัสดียามเช้านะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ที่ทำงานตอนเช้าเนี่ย ก็ตั้งใจทำงานนะครับผมครับสวัสดีครับ